สวัสดีครับพี่เค้กตอนนี้เราเดินมา
สบายดีเดินมาจากเซ็นทรัลเวิลด์
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
สถานีตำรวจแห่งชาติ สถานีตำรวจแห่งชาติ
เราจะเป้าหมายของเราอยู่ที่ไหน
อนุสาวรีย์
รังสิต
เฮ้ย อนุสาวรีย์เท่านั้น
เอ้ารังสิต
พารากอนก่อนจุดต่อไปพารากอนโอเค
โอเค
ไอ้พวกมึงหลบไปดิคือจะถ่ายรูป
ตอนนี้เป้าหมายของเรามาถึงแล้ว สยามพารากอนนี่เอง
จริงบอกกล้องหน่อยตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ตอนนี้เราถึงสยามพารา
กี่โมงกี่โมงตอนนี้กี่โมง
02:44 แล้ว
โอเค 2:44เราจะมาอัดต่อ
ถึงสยามแล้ว
เก่งอะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
จิ๊บจิ๊บอะมีกำลังใจใช่โอเค
ได้อยู่ใช่ เงินไม่มีไม่ใช่อะไรใช่เปลืองเปลือง
เดินต่อไปเดินต่อไป
ดูสภาพโอ้โหสยามแม่สวยว่ะตอนเนี้ย
มันเงียบมันเป็นที่ของเราแล้วตอน
สวยสุดยอดสวยจริงแสงโคตรสวยเลยว่ะ
นี้เป็นที่ของเรา
ตอนเช้าไม่ค่อยชอบมาตอนนี้ดีกว่าคนไม่ค่อยเยอะ ฮะ 02:44
ไปเป้าหมายต่อไปครับ
หน้ามันมากข้ามขยัน
โอเค
ไป
แท็กซี่ครับเราก็ไม่ขึ้นครับโอเคเดินต่อ
ไปแล้ว
BTS ราชเทวีแล้ว
โอ้เราเดินกันอย่างอึดอะ
ตอนนี้กี่โมงนี่กี่โมง
ตี
2:59เองอะ
3ละ
ไป
โอเค แล้วเจอกันป้ายต่อไปครับนี้เป็นเวลาที่ ทุกคนนอนกันหมดแล้วปิดประตูหมดเลยครับ ตี 3:05 เราก็ยังคงเดินอยู่ เป็นไงล่ะอึดปะ เดินต่อไป
ออกเดินทางด้วยหัวใจแต่ตัวว่าง
ว่างเปล่า
ร้องไงต่อร้องไงต่อ
ความที่ฉันต้องการ
การไม่เหมือนอย่างของใคร
กลัวแล้ววิ่งออกไป
ทิ้งออกไป ไกลให้ตังอ๋อไม่ใช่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  แดงของฉัน
ที่เราเดินทางเรามาเจอศิลปะสิ่งหนึ่ง ไงล่ะ อึ้ง ดูกำแพงข้างหน้าค่ะ
เฮ้ยมึงกัดนี้กัดนี้กัดนี้
สังเกตดีๆมันจะเป็นเหมือนตัวเลขอะไรบางอย่าง
จริง
เป็นการจดบันทึก
ใช่อะไรอ่ะ อ๋อไม่เลขกันเลย
ถ่ายรู กันเล่น ว่างมากตอนนี้ตี 3แล้วโอ้โหทุกคน ผมไม่สู้นะครับผมกลัวครับ ผมรีบหนีกันนะครับโอ้โหฝูงหมาที่แบบ บอกตรง จะสู้ไม่ได้นั่นเอง ชีวิตต้องก้าวเดินต่อไป เดินนะครับเดินเราไม่ได้นั่งรถกัน
เดินไปนะหมอชิดอะเดี๋ยวเจอที่มอ
โอเค เอาแล้วไปไหนอยากไปด้วย เฮ้ย ตอนนี้เราเจอรถครับ อยากขึ้นมากันทันหัน วิ่งวิ่งวิ่ง ติดรั้วว่ะ ดูครับความอุตสาหะของพวกเรา มันต่ำมากประเด็น มันต่ำมากครับโอ้โห วิ่ง เพราะรถเมล์คันนี้ เราไม่อยากเดินอีกแล้ว ดูโอเคแล้วเจอกันครับ เฮ้ยรถปิดอะ เย่แล้วเราก็ได้ขึ้นรถ ถึงแล้วครับ ป้ายสุดท้ายของเราคือ ข้าวทีวีแล้วเราก็ได้นั่งรถขับเรา ครับ
ไม่ไหวแล้ว
ตี 4ถึงรังสิตแล้วเรากำลังจะกลับหอแล้วครับ เราถึงเป้าหมายกันแล้ว
ครบ32
สภาพแต่ละคน อยู่ห้องแล้วเย่เป้าหมาย อยู่พวกช